เกมท่อนที่หายไปง่ายๆเดี๋ยวเราจะมีเพลงให้ร้องนะฮะมีเนื้อให้เรียบร้อยเลยจู่ๆร้องไปร้องมาเนื้อหาย เออแล้วก็ต้องตอบให้ถูกว่าไอ้ท่อนที่หายไปอ่ะมันร้องว่าอย่างไรอ่าโดยมี choice ให้สาม choice มีทั้งหมดห้าข้อตอบให้ถูกสามข้อถ้าทำได้คุณแม่รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท จัดไปเพลงแรกพร้อมนะฮะน่าจะคุ้นกันดีกับเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาครับ
ค่ะ เราร้องคลอไปด้วยเลยนะคะ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเพื่อน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
โอ้ นี่แค่ร้องเล่นๆยังพอขนาดนี้
งานแรกรายได้ที่ใจ
เดี๋ยวหนู ไอ้หนู ไอ้หนูเอ็งจะร้องจบเพลงเลยนะ โอ้ แต่พอไปก็เท่านั้นถ้ามันไม่ถูกนะ มาดูสามช้อยของเราช้อยแรกว่าไงฮะ
ลอง
เคยบอก
ลองหน่อยสิคะลองร้องหน่อย
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอเก็บหอมเพื่อกินเบอร์เกอร์
ต้อง
สัตว์ไปเจ็ดอันเกือบตาย
ได้
ยังเพราะ ยังเพราะ
เออ
ไม่น่าใช่อ่ะ
เพราะ
เอ้าไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่จ้ะ
งั้นช้อยข้อต่อไปค่ะ
อ้าว ข้อต่อไปครับ
ฝันเพื่อน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้อันนี้ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่า
เอ๊ะหรือไม่ใช่
คิดว่าไหน
อันกอไก่
เออโอ้โหเกียร์ใส่ด้วย
เดี๋ยวเรามีอีกช้อยหนึ่งเผื่อจะใช่
อีกช้อยหนึ่ง เผื่อจะใช่ไป
อ่ะ
เออ
หอบฝันนั่งน้ำตาเออเออว่ะ
เออ เออ
เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
อ้าว
เออ
ไม่ค่ะหนูมั่นใจว่ามันต้องเปื้อนน้ำตาเออค่ะ
ก็ขอหรือคอ
กอไก่
ขอไข่ค่ะ
คิดว่าไง
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่
ขอไข่
ขอไปทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ แป๊บนึงเดี๋ยว
แต่ตอนเนี้ยอยากเขียนสอเสือตรงเนี้ย
ทำไม
เป็นทางชู
ไม่ไม่ไม่
สมัยก่อนเขาบอกว่าเขียนแล้วมันจะกลัวคางทูมจะ
อ๋อ ยังไงทีมงานเคลียร์กับพี่อ้อมก่อนนะคะ
ตอบก็ขอนะตอบ
ไม่กอไก่
ยังยืนอ่ะไปดูเฉลยครับ
ค่ะ
ผิด
ยัง
บ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเพื่อน้ำ
เอา
ถูกต้อง
ถูกไปหนึ่งข้อ
ข้อแบบข้อนี้คุณเมย์ได้หนึ่งคะแนนค่ะ